ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าสอง เก้าสี่ และ เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าแปด ชุด สาม ตัว ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าสอง และ ห้าเก้าเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ